สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอซีริกร
ยิปซีโอสิริกร
นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปนะคะ
ผู้ที่มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
สวัสดีนะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ
ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการเหมือนเดิมครับ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะอืม อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม นะครับ ถามกันเข้ามาได้ ไม่เกินเพียงคนละ หนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันได้นะขอรับ เพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เหมือนเดิม นะเข้ามากันได้นะขอรับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปและท่านอาจารย์โอก็มาแล้วนะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ไม่สามารถ
เรียบร้อยแล้วของ
ไม่สามารถโพสต์
ของอาจารย์ท็อปไปได้แล้วสิบกลุ่มไปแล้ว นะพอแล้วนะ
อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าสิบเก้าแชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ไพ่ยิปซีดูข้างหน้านี้นะคะครอบคลุมระยะเวลาสามวันเท่านั้นนะคะไพ่ยิปซีดูเรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาเลือกถามมานะคะ
อืม
ถามมาโดยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะข้างหน้านี้ไม่ดูสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะไม่ดูสื่อจิตนะคะดูเพียงแค่เรื่องทั่วไปของไพ่ยิปซีเท่านั้นปัญหาชีวิตทั่วๆไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะ อ่ะ
กดแชร์ออกไปเซ เร็วอืม
เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะมาแล้วคำถาม นะสองคนแล้ว
เอมแชร์แล้วเพิ่งเริ่มงานใหม่จะไปรอดไหมคะ
ดูดู
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ถามก่อน
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาคนนี้เอ้ยทำไมเขาไม่มี
ไม่มีผู้แชร์ไม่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 ดูครับข้ามไปเลยครับอ๋อมีมีดูดิ
ผู้แชร์กันเลยอ่ะ เออทำไมของโอ้ไม่มีวะ
ไม่เป็นไรนี่เห็นแล้วป่ะมาแชร์แล้วแชร์แล้วมา
แชร์แล้วค่ะเจี๊ยบงานที่เพื่อนแนะนำให้จะได้ทำไหมคะตามคิวนะคะ
มีโอกาสได้ครับมีที่นั่งครับ
ใช่
ไปต่อครับ
อาตามคิวคุณเอ็มแชร์แล้วเพิ่งเริ่มงานใหม่ จะไปรอดไหมคะ
ดีครับไปได้ครับ
ดีค่ะเพื่อนร่วมงานดีหรือว่าคนที่ทำงานดูดีนะเขา
นะ
เป็นมิตรกับเราดีทำงานเป็นทีมได้หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
มาอีกคนนะใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มีเครื่องหมายอะไรเยอะแยะเลย มีไหมของท็อปมีไหม เนี่ย
ไม่มี
เนี่ยอะไร
มาแล้วถามแล้ว
แชร์แล้วค่ะยาวันนี้จะมีโชคลาภไหมคะ
มีโอกาสมีได้ครับนะอืม
เป็นไปได้หมดนะคะ
นะครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์ออกไป อืม
เพียงคนละเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
ขนาดของอาจารย์ทอปยังไม่มีผู้แชร์เลยสงสัยเครื่องเครื่องไอ สัญลักษณ์ข้างหลังเนี่ยแหละบอกว่าแชร์แล้ว
อืม
อ๋อยมากินอันนี้หรือเปล่าเนี่ยมด ทำไมมีมดเดินด้วย
อืม
เขากินไหม
เดี๋ยววางไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนทำงานก่อนเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามถามว่าจะกินไหมไม่งั้นจะทิ้งละ
เออ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นี่ดูดิ
ทำไม
นี่ไงผู้แชร์ขึ้นไง
ไม่นี่ไงข้างข้างหลังเนี่ยโอ้ยงงอยู่เลยแล้วข้างหลังนี่คืออะไร
งั้นแปลว่ามันสลับไปมั่งไม่รู้เด็ก อืม
แล้วในนั้นล่ะ เนี่ยดูในคอมด้วยวะ นี่ไง เขาเป็นรูปนี้กันหมดเลยอ่ะเนี่ย
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ
รู้ยังรู้ยัง
เออเห็นละเห็นละ
ในข้างหลังเนี่ย
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ไหนดูเวลานี้
เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าผู้แชร์แล้วนะ
อ้าวเหลือเจ็ดอีกเจ็ดนาทีกว่าประมาณไอเหลืออีกประมาณ เอ่อ
สามป่ะ สองนาทีครึ่ง
สองนาทีครึ่งนะ เข้ามากันได้นะขอรับก่อนก่อนหมดเวลานี้ก็ โฆษณาก่อนดีกว่านะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน อ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งเอ่อจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ อ่ะแต่ละนี่ครับผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก มาในข้อความไลน์
คนคนนี้คนนี้ก็ถามว่าแชร์แล้วค่ะยาวันนี้จะมีโชคลาภไหมคะอันนี้อันนี้ถามยัง
ถามมาแล้วมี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 
แชร์แล้วค่ะยาวันนี้จะมีโชคลาภไหมคะ
มี handmade ขึ้นนะ handmade ขึ้น
มี หมายถึงว่าถามไปแล้ว
ถามไปแล้ว
ตอบไปว่าไม่มี แฮงแมนจะถูกหวยได้ไง
handmade
อ๋อ
อืมนะ handmade มีนะมาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะครับนะใครต้องการเสริมดวงเสริมราศีก็ติดต่อสอบถามโดยท่านอาจารย์โอได้เอาละเดี๋ยวเสริมดวงให้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ กงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพัทนามาอาอุเมกะโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทริยังนามามิหัง อ่ะนะ มากันได้ครับนะถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ถ้าหมดเวลาเราก็ตอบให้ไม่ได้ต้องดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดดูได้แล้วตอบได้ครับผมนะเพียงแต่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อหรือมีผู้แชร์อยู่ข้างหลังนะเท่านั้นนะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นผู้ดูแลในรายการนะถามกันได้ครับนะถ้ารายการคำว่าสดยังมีอยู่ก็แปลว่ายังถามได้อยู่นะ เข้ามาแล้วถามได้นะครับมีสิทธิ์คนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับนะ กดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เข้ามากันได้ นะ โดยมีท่านอาจารย์โอเบสความรัก
เบลความรักต่างชาติที่คุย อยู่เขาคิดยังไงกับเราจริงใจไหมคะ
ดีครับเดอะสตาร์ไพ่ดีมีเมตตามหานิยม
สมปรารถนานะคะ เขาเขาก็หวังอะนะ
อืม
เขาก็หวังแล้วก็ หวังหวังว่าจะ เขาเรียกอะไรนะประสบความสำเร็จเรื่องความรักกับคุณนะคะ
อ่ะเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะขอรับโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะเราก็จะไปกันแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ในรายการสำนักอาจารย์โอผู้ นะสำนักอาจารย์โอนะครับนะไปแล้วครับ